แปลงครับแปลงเนี้ยเน่าเกือบทุกต้นเน่าเกือบทุกต้น นี่ดูครับนะ
โอ
ทุกต้น
้
ไม่มีต้นไหนที่ไม่มีรอย
อ๋อมีรอยมาหมดเลยเนาะ
ทุกต้นเลยเห็นไหมครับดูครับไม่มีต้นไหนที่ไม่มีแผลถากเลยทุกต้น
เออมันมีรอยแผล
หนักมาก แล้วดูครับฟื้นมางามหมด
เออเออ
ส่วนนี้ฝัง6 เมตรเนี่ย
อ๋อนี่ฝั่ง6 เมตร
ฝัง6 เมตรฝังทุกต้นครับ
ฝั่งทุกต้นตอนนี้
ทุกต้น
ไหนตัวไหนชอบพลูโต
ทุกตัวแล้วครับ
ทุกตัวตัวนี้เหรอ กินทั้งอ้วนเลยอ่ะ
ดูที่มันเริ่มฟื้นตัวมันเห็นชัดเจนมากเดิมทีจะเป็นสภาพนี้ทั้งสวน
อ๋อเมื่อก่อนเป็นก็คืออย่างนี้แหละ
เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ทั้งสวน เนี่ยมันเริ่มแตกแล้วมันเริ่ม
แต่อันนี้ก็เริ่มแตกนะ
แตกแล้วเริ่มแตกแล้วตอนนี้มันก็เริ่มดูดีขึ้นแล้วอย่างน้อยๆถ้าใบมันสภาพนี้เนี่ยปีนี้มันก็ให้ลูกได้แล้ว
step หนึ่งแล้ว ใช่ใช่ใช่
เพราะทุเรียนมันสำคัญที่ใบนี่แหละถ้าไม่มีใบ
ไซส์มันได้
มันไม่มีใบมันจะเอาอะไรไปปรุงอาหารนะครับ
นั่นน่ะสิพลูโตปลูกอะไรก็โต ทักเลย